เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาอาหารให้เขาดูด้วยเอาอาหารให้เขาดูด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาก็มาเอาอาหารให้เขาเห็นดิ
เดี๋ยว
เออ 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 จับแล้วก็ให้ข้าว เออ นี่แหละโอเคโอ้โหทีนี้เคี้ยวเหนื่อยเลยกูว่า เดี๋ยวกูจะจุ๊กจุ๊กยังไม่ทันลงกระเพาะเลยโชว์พากุยปล่อย
อ้าวเรียก
เรียกมันเรียกมันไม่เรียกมันก็ไม่มา เอาเร็วเฟี้ยวเร็ว เอาเรียกมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยว มานี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลี้ยงเป็นแล้วแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
งั้นแหละชุเอายกขึ้นสูงๆงั้นแหละ
อีกทีอีกทีแล้วปล่อยไป
มันอยู่ไม่นิ่งเลย
เออมันโชกไง
อย่าบีบเขาแรงแล้วโชกเอาไปเอาไปปล่อยเอาไปวางอีกรอบนึง เอาไป
<laughs> ก็จะหมดทีซี
กินได้อีกรอบนึง
นิดนึง
<laughs> อ้าว
เอาเฟี้ยวมา
เดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวนี่นี่นี่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมา มาแล้วมา ไอ มาแล้ว
ตอนทับพี่โชคไม่อยู่อ่ะน้องคนปั้นได้ไหมปั้นเฟี้ยวได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
เห็ดนิ้วอีกแล้วเดี๋ยวก็เห็ดนิ้ว ทำไม อะไร